อ๋ออันนี้บ่เออ เออสวัสดีครับผมเป็นเออเป็นจังไดนอที่กรมหมงแล้ววะ
มันนอนในห้อง
อ๋อ
เออเชิญโตนไปนะ
เดี๋ยวคนใดเลย
นี่นอนใน
อ๋อบ่เอาไปบำบัดเนาะโอเค โอ้เสือน้ำเงินนี่บ่โอ้ยเอามาพี่พี่พี่สันมาแม่ผู้ใด
อ่า
ไปหาหมอปะ หมอเป็นนั่น
หมอนัดเขาบอก มีรายชื่อนัดมานะ
เออโอ้เสือน้ำเงินนี่เนาะ
มาไป
เออ
ไปหาหมอปะ
ไปรายชื่อลูกไป
ไป เออไปนั่งกันก็เจ้าหน้าที่แล้วเนาะ
ไปไปลูกไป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 
เนาะ
ไปหาหมอ
หาหมอไป
เออไป
ไปไปลูกไป
อืม อืม
บ่ได้ลูกสาวนะ
อืม
บอกว่ามันต้องใช้ตามระเบียบ
เออใช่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 
เอออ่ะ พอต้องขึ้นหลายเด้อใส่ตามระเบียบของขั้นตอนตำรวจนี่แหละ
อืม
เออเดี๋ยวไปฮอดผุนกับปล่อยคือเก่าเนาะ
ครับ
เออเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวพักลงพักซะก่อนเดี๋ยวมือกับสินัดหมายหมอเด้อ
ครับ
เนาะโอเคไป อาชีเด้อมานี่ อาชีเดี๋ยวนัดหมายก่อน อันนี้ เดี๋ยวสิเข้าไปคุยกับหมอเนาะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวคำแมนหมอเพื่อว่าพร้อมมื้อนี้หรือพร้อมมื้ออื่นเอาเข้ามาโลดโทรกะชีเข้าไปหาเจ้าโทรเข้าโรงพักเด้อ
โอเค
โทรมาแจ้งโรงพัก
คุยกับมงคลแล้ว
แม่นโอเคครับมาแล้วเธอแจ้งโรงพักเด้อ
เออ มงคล โอเค
พร้อมมื้อใดเอาเข้าหาบ่เกินมื้อเด้
เออบ่เกินมื้อ
มื้อมื้อนี่ก็คือต้อง ไม่เกินเก้าโมงนะเพราะเก้าโมงมันคือบุยอำนาจทางแล้วเนาะ
โอเคครับ
โอเคตามนี้เด้อ
สวัสดีครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณมาก
โอเคครับผมครับครับพอเป็นอาการหนักบ่ช่วงนี้
หนักเลยค่ะลูกคนนะ
บ่โอ้จะอาละวาดแฮงเลยเนาะช่วงนี้
ค่ะ
นอนเมื่อคืน
โอ้
วนถือ
ที่เครียดมันนี่ก็ที่ไปที่เด็ก
ครับ
ถือพวกหนูเลย
โอ้ บ่ว่า
ย่าน ค่ะ
<laughs> อาการหนักอ่ะโอเคเดี๋ยวให้หมอเพิ่นว่าเอาเนาะเดี๋ยวไปสารประสานคุยคุณหมอครับผมครับ
หนักค่ะ ขอบคุณมาก
ครับ โอเค อ่า มา เออ เปิดก็ได้เอาตรวจนำเลย เออครับ ไปพักผ่อนลงพักก่อนลงเบ้ยเด้อ เออเดี๋ยวให้ คุณหมอเพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นประสานหมอก่อนเออ คันแม่ประสานเร็วก็มื้อนี้ก็หาคุณหมอหรือว่าคุณหมอบ่ว่างอาจจะเป็นมื้ออื่นเด้อ เออ